ช่วงที่แล้วก็ได้เคล็ดลับการเล่นกับน้องแมวไปแล้ว มาดูกันต่อดีกว่าว่าวันนี้ทาสแมวอย่างแคทรียา อิงลิชจะพิชิตใจน้องมิสซี่แมวสุดที่รักได้หรือไม่
เอาละฮะเมื่อกี้ไปปรึกษากูรูมาแล้ว
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมาดูว่าเราจะสามารถละลายพฤติกรรมน้องแมว
อืม
ให้เขาหันมารักน้องแคทมากขึ้นได้ไหมถ้าไม่ได้ พี่จะรักแคทเองจ้ะ
ไอ้แมวชื่ออะไรนะคะ
มิสซี่ค่ะ
อายุ
ตอนนี้
7ประมาณ7 ขวบ
7 ขวบ
7 ขวบเหรอ
ครับ
เอ้ยตัวเขาจะใหญ่กว่านี้ไหมหรือแค่นี้เต็มที่ละ
แค่นี้ฮะประมาณปี2
แค่นี้ค่ะ
ปีแรกก็โตเต็มที่แล้ว
ก็โตเลย
ใช่
เขามีนิสัยอะไรที่แบบว่าแตกต่างจากแมวทั่วไปไหม
อืมไม่ค่อยนะ
เขาจะไม่ค่อยออสอเท่าไหร่
ไม่ค่อยเอาซอ
เขาเค
ไม่ค่อยออสอ
ยที่แบบอย่างเงี้ย
วันนั้นหมา
เอาเผื่อแมวอยู่กับหมาเขาจะหอน
โอ้
พูดถึงเรื่องนิสัยแมวมันก็ค่อนข้างมาตรฐานธรรมดา
เราเป็นคนอย่างเงี้ย
ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษมาก
อึฉี่เป็นที่
เป็นที่ไม่เคยผิดพลาด
เมื่อกี้นี้คุณชิโกะสอนมาแล้ววิธีการพะเนาพะนอเอาใจเขา
อือฮึ
ไหนคุณลองสิ
ทำแล้ว
สนไหมไหนเอ้ยเกาเอ้ยยอมให้ยอมไหมยอมไหม
ก็ยอมแล้วนะ
ถ้าอุ้มไปเขาจะยอมไหม
ไม่
ลองดู
ลองดูอยากดูอาการนิดเดียว
เขาจะเป็นยังไงอ่ะพี่ลองอุ้มดูสิ
ไหนลองดูดิดูอาการดิ
ที่อาจารย์สอนมาเมื่อกี้ที่คุณชิโกะสอนมา
เฮ้ยก็ยอม คนเยอะอาจจะยอม
แคททำอะไรอ่ะแคททำอะไร
เฮ้ยยอมเดี๋ยวเราจะให้
ทำยังไงบ้าง
แคทลองอุ้มแมวตัวอื่นจะดูปฏิกิริยาว่าเขามีอาการห่วงไหมครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรามา challenge กันครับ
มุดอย่างเดียว
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
เขาก็มองนะ
เขา
มองแต่เขาก็
อยากรู้นะเขาพูดคิดยังไงบ้างนะ
challenge ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะให้ คุณแคท
อ่าฮะ
หนูเล็กแล้วก็ผมแล้วกัน3คน
อืม
เราจะไปหาพวกตะกร้าหรืออุปกรณ์ที่คิดว่าน้องเนี่ยน่าจะเข้าไปอยู่ถ้าพร้อมแล้วนับถอยหลังครับ99
เยอะไปคนเดียว
9
ไปละไปละ
เยอะไป
เอามา อะไรดีอ่ะ คนน่าจะชอบอะไรที่มันดูเป็นส่วนตัวเนาะ
ที่มีถุงกระดาษใหญ่ๆไหมคะ ถุงกระดาษ
มันต้อง
ชนะแน่
ถุงแข็งๆ
ผมว่ามันต้องเป็นแบบ อันเล็กๆเพราะถ้าใหญ่ใหญ่มากไม่น่าจะเข้า
เราจะทำแมวถาดแล้วก็มีกัญชา อันนี้ดูดเองก่อน
ผมวิเคราะห์ว่า
แอบไม่ได้อะ
เขาน่าจะชอบเห็นหมดแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาน่าจะชอบพื้นที่แบบว่าขดๆหน่อย
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
แมวอ่ะแมวมันจะซุกๆชอบซุกๆแล้วอ้าวจะไปขายอะไร
อ๋อแมวชอบนอนขดๆ ไม่ได้ขาย
ข้าวเหนียวปิ้งเหรอ
ไม่ได้ขายขนมค่ะ
แม่นึกว่าจะแบบว่าตำถาด
พร้อมนะพร้อมนะวางพร้อมกันนะ
พร้อมนะ 1
1 2 3
2 3
วาง
ล้อมไปเลยดูนี่จะดูนี่จะไปไหน
ใกล้ๆเลย
อุ้ยอันนี้ดูอะไรอ่ะ
ไม่สิ
อุ้ยดูสิ
ไม่สิ จะโดดลงละ
นี่ มีกัญชาด้วยเนี่ย
แหมเนี่ยขายจังเลยกัญชาแมวเนี่ย
ใช้ขนมล่ออ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ครับ จบ
จบ
จบกันถาดนึ่งแมว
สรุปแล้วนะฮะภารกิจนี้ไม่สำเร็จเลย ยังไงเขาก็ติดกระบะของเขาเหมือนเดิม
ใช่ ติดเสื้อผู้ชาย
ติดผู้ชาย
ใช่
หล่อนน่ะ
มันเหรอ
แก หลังจากที่ได้หลอกน้องแคทนะครับกับน้องเฟอร์มาในรายการเราเนี่ยนะครับเข้าประเด็นเลยแล้วกันนะครับ
ว่า
เข้าประเด็นว่าที่เลี้ยงแมวเนี่ยคือจะสละโสดหรือว่ายังไงครับ มีใครคบอยู่ไหมคนนี้พิเศษยังไงไปเจอ
เอาคำถามเดียวพอเขายังไม่ได้ตอบสักคำถาม เอาเป็นว่าที่เขาเลี้ยงแมวเนี่ยเพราะว่าอยากอยู่กับแมวเพราะว่าอยากเป็นโสดหรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้ค่ะจะได้มีเพื่อนอยู่
อ๋อเหรอ
<laughs> ครองโสดไปเรื่อย
ไม่ได้ถามพี่ถามน้องพี่
<laughs> ว่าแล้วเชียวแหม
โทษนะ
ค่ะ
ผัวก็มี ลูกก็มา
ก็แค่ผัวแค่ลูก
แคทไหนถามเรื่องนี้หน่อยเรื่องความรัก
จ้ะ
อืม
คือยังไงเดียยังไม่เจอถูกใจเหรอ
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่
ยังไม่ใช่เหรอ
ถูก มันก็นะก็
มันต้องประมาณไหนถึงใช่เอาแบบว่าเอาแบบไม่ต้องแบบว่าเป็นทัศนคติส่วนตัวนะ
แบบไหนที่คิดว่าใช่ของพี่
ก็เป็นคนที่แบบ support เราในที่สำคัญก็คือเรื่องทางด้านจิตใจ
อื ม
คุยได้ทุกเรื่องเป็นเหมือนเป็นเพื่อนสนิทของเราแล้วก็แบบ มีความคิดที่ผู้ใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจแล้วไว้ใจได้ด้วย
เบอร์พี่หายหรือเปล่าโทรมาได้
ฮะ อ๋อเหรอ
โทร
อย่าหาเรื่อง
เขาไม่ชอบ
<laughs> ไม่พูดเลย
ถามน้องชายหน่อย
น้องชาย
อืม
เฟอร์ครับตั้งแต่มีคนมาจีบพี่สาวเราเนี่ยนะ
ครับ
มีเข้าตาบ้างไหม
เขาเตะเข้าตาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่แบบว่า
อะไรอ่ะ
คนเนี้ยน่าจะใช่แล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
นี่แหละเตะเข้าตาเลยแหละ
อ่า
ก็เป็นเรื่องของพี่เขาครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับก็ไม่ได้
พี่
เพราะเขาบอกเรื่องของพี่เขาเราไม่ยุ่ง
ให้เกียรติพี่สาว
ใช่ให้เกียรติพี่สาวครับ
ได้ข่าวเขาเล่นละครช่อง8อ่ะ
อืม
แล้วก็แบบมันชุตัวร้ายอ่ะ
อืม
ขับรถไปคือ ไม่ใช่เนี่ยในรถอ่ะ
เขาเป็นลมบ้าหมูเหรอ ให้ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยเริ่มจากเฟอร์แล้วกันนะฮะ
อือฮึ
สำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงแมว
เมื่อก่อนเราก็เลี้ยงหมากันมาก่อนมันก็เป็นหมาเป็นสัตว์ที่จะเข้าหาคนชอบเล่นกับคนจะดีใจเวลาคนสนใจแต่แมวนี่แทบจะตรงข้าม
อ๋อ อืม อืม อืม
เรายิ่งไปใส่อะไรกับมันเนี่ย มันก็จะยิ่งถอย
อืม
มันจะไม่ชอบ
นี่คุณรักแมวจริง
เราก็ต้อง ทำตัวนิ่ง
จะบอกว่าเราต้องปรับธรรมชาติ
อืม
ตัวเราไปหาธรรมชาติของแมวให้ได้
ๆใช่ครับ
ถูกป่ะอย่าไปหวังให้เขาปรับมาหาเรา
คือเราต้องเป็น ทาสแมว
อื
นี่
ม
อืม
เพราะบางทีเขาก็พูดไม่ได้อะใช่
ใช่
ครับ
ไหมเราก็ต้องไปถามเขาจะเอาอะไรอะไรเอาใจเขานิดนึง
อืม
อืม
น้องแคทฝากถึงคนที่เลี้ยงสัตว์
ค่ะ อือฮึ
แล้วแบบว่าเลี้ยงไม่ไหวอย่า
อย่าทิ้งอย่าทิ้งเขาก็มีหัวใจเนาะไม่ว่าจะเป็นหมาแมวจะเป็นอะไรก็แล้วแต่สัตว์เลี้ยงทุกตัวนี่คือเขาก็มีความรู้สึกของเขาเนาะแล้วคือถ้าเราไม่พร้อมที่จะดูแลเขาตลอดชีวิตของเขาเพราะว่า
ปล่อยไปอย่างเงี้ย
อืม
ชีวิตของเขาส่วนใหญ่ก็คือจะน้อยกว่าของเราอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
คือเราต้องดูแลใส่ใจแล้วรักมันให้มากๆอย่าทิ้ง
ครับวันนี้ก็สนุกสนานกันนะฮะเยอะแยะมากมายเลย
เย่
นะฮะขอบคุณน้องแคทกับน้องเฟอร์มากที่ให้
ขอบคุณ
ขอบคุณนะค
เกียรติรายการของเรา
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ะ
ขอบคุณครับวันนี้ลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุด้งวาซาบิ ซาชิมิ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องกินใช่ไหม
หิว
อันนี้ไม่ใช่กัญชาจริงนะคะแต่ว่าเป็นของแมวนะคะเป็นเหมือนผักอะเหมือนผักชีอะไรแบบเนี้ย
ใช่
ใช่แต่ถ้ากินทั้งหลอดนี้ก็